สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูยังอีกแล้วนะคะเด็กๆวันนี้นะคะครูยังจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยเรียนรู้วัฒนธรรมนะคะเด็กๆวันนี้นะคะครูยังจะพาเด็กๆมารู้จักการละเล่นการแสดงและนิทานประจำชาติของสมาชิกอาเซียนกันนะคะเด็กๆก่อนอื่นที่เราจะมาเรียนรู้กัน คุณครูยังว่าเรามาทักทายกันก่อนดีกว่านะคะเด็กๆพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังคะเด็กๆค่ะ สวัสดีสวัสดีเธอจ้าเรามาพบกันเธอและฉันพบกันสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีครับ ค่ะเด็กๆค่ะ วันนี้ เราไปเรียนรู้การละเล่นการแสดงและนิทานประจำชาติของสมาชิกอาเซียนกันเลยค่ะ
การแสดงประจำชาติของประเทศสมาชิกอาเซียนกันนะคะเด็กๆ แต่ละประเทศนะคะก็จะมีการละเล่นและการแสดงที่แตกต่างกันออกไปนะคะเด็กๆ เช่นประเทศไทยนะคะ ก็จะมีการละเล่นการแสดงโขนนะคะ เป็นการละเล่นและการแสดงประจำชาตินะคะ เด็กๆ ส่วนประเทศเมียนมานะคะ ก็จะเป็นการแสดงละครหุ่นพม่านะคะ เด็กๆ ประเทศลาวก็จะเป็นการแสดงลำลาวนะคะ ส่วนประเทศกัมพูชานะคะ ก็จะเป็นการแสดงระบำอัปสรานะคะ เด็กๆ ประเทศอินโดนีเซียก็จะเป็นการแสดงระบำบาลองนะคะ เด็กๆ ประเทศสิงคโปร์นะคะ ก็จะเป็นการแสดงบังซาวันนะคะ เด็กๆ และประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ก็จะเป็นการแสดงติงนิดลิงนะคะ เด็กๆ ส่วนประเทศบรูไนนะคะ ก็จะเป็นการแสดง อารุตยูวาดินดังนะคะ ประเทศเวียดนามนะคะ ก็จะเป็นการแสดงหุ่นกระบอกน้ำนะคะ และประเทศมาเลเซียนะคะ ก็จะเป็นการแสดงระบำโยเกตนั่นเองค่ะเด็กๆ
เด็กคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้การละเล่นการแสดงและนิทานประจำชาติกันแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานของคุณครูด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ
ของไทยอย่างแรกเลยนั่นก็คือมอญซ่อนผ้าค่ะ ซึ่งการละเล่นมอญซ่อนผ้านั้นจะไม่จำกัดจำนวนผู้เล่น วิธีการเล่นจะมีผ้าผืนหนึ่งเป็นอุปกรณ์ในการเล่น จะมีหนึ่งคนเป็นมอญส่วนคนที่เหลือนั้นจะนั่งล้อมวง คนเป็นมอญจะเดินถือผ้าเดินอยู่นอกวง ส่วนคนที่นั่งอยู่ก็จะร้องเพลง ระหว่างนั้นคนที่เป็นมอญจะเป็นผู้ที่ทิ้งผ้าไว้ด้านหลังใครก็ได้ แต่ต้องทำเหมือนว่าตนนั้นยังถือผ้าอยู่ เมื่อเดินกลับมาผ้ายังอยู่ที่เดิมก็จะหยิบผ้าไล่ตีคนนั้น ผู้เล่นจะต้องวิ่งหนีมอญแล้วกลับมานั่งที่เดิม จากนั้นมอญก็จะเดินวนต่อไป หาทางวางผ้าใหม่ หากคนไหนรู้สึกตัวแล้วคลำพบผ้าจะหยิบผ้าแล้ววิ่งไล่ตีมอญ แล้วมอญก็จะต้องรีบวิ่งมานั่งแทนที่ คนไล่จะต้องเป็นมอญแทน การละเล่นต่อมา งูกินหาง ซึ่งการละเล่นงูกินหางนั้นจะใช้จำนวนผู้เล่นประมาณ 10 คน มากหรือน้อยกว่านั้นก็ได้ วิธีการเล่นจะมีผู้เล่นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งเป็นพ่องู ฝ่ายหนึ่งเป็นแม่งู คนที่เหลือก็จะเป็นลูกงู โดยลูกงูจะต้องจับเอวแม่งูต่อๆกันไปเป็นแถวยาว จากนั้นก็เริ่มเล่นประกอบเพลงรับไปมา สุดท้ายพ่องูจะบอกว่า กินหัว กินหาง กินกลางตลอดตัว แล้วจะวิ่งไล่จับลูกงูกิน โดยแม่งูก็จะกางมือป้องกัน ถ้าลูกงูตัวไหนถูกจับได้ก็ต้องออกจากการเล่น ที่เหลือก็จะเล่นไปจนกว่าลูกงูจะถูกจับหมด ต่อมาการละเล่นว่าว ซึ่งการละเล่นว่าวนั้นเป็นการละเล่นอย่างหนึ่งที่นิยมเล่นในช่วงฤดูหลังการเก็บเกี่ยว โดยเด็กสมัยก่อนนั้นมักจะชวนกันมาเล่นว่าว ยิ่งลมดีเท่าไหร่ว่าวก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น โดยจะเล่นกี่คนก็ได้ ยิ่งมีผู้เล่นเยอะก็จะยิ่งสนุก เพราะจะมีการแข่งขันกันว่าว่าวของใครขึ้นได้สูงกว่ากันนั่นเองค่ะ การละเล่นต่อมา หมาก้านกล้วย ซึ่งการละเล่นชนิดนี้เป็นการละเล่นกลางแจ้งที่ให้ความสนุกสนานกับเด็กเป็นอย่างมาก เวลาที่เด็กเล่นเด็กก็จะจินตนาการว่ากำลังขี่ม้า ในขณะเล่นเด็กๆก็จะออกเสียงควบม้าและเลียนแบบเสียงม้าไปด้วย อุปกรณ์ในการขี่ม้าก้านกล้วยก็คือก้านกล้วยที่นำมาตัดเป็นรูปม้า โดยเด็กๆจะวิ่งไปรอบๆ ซึ่งจะแข่งขันกันว่าใครวิ่งได้เร็วกว่ากันนั่นเองค่ะ การละเล่นต่อมา เดินกะลา การละเล่นเดินกะลานี้จำนวนผู้เล่นจะไม่จำกัดจำนวน ซึ่งการเดินกะลานั้นจะนำเชือกยาวประมาณ1วา มาร้อยกะลามะพร้าว2อัน วิธีการเล่น ผู้เล่นจะไปยืนบนกะลามะพร้าว โดยใช้นิ้วหัวแม่เท้ากับนิ้วชี้หนีบเส้นเชือกเอาไว้ทั้งสองเท้า เมื่อเริ่มเล่น ทุกคนยืนอยู่ที่เส้น เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณให้รีบเดินไปที่เส้นชัย ใครถึงเส้นชัยก่อนถือว่าเป็นผู้ชนะค่ะ